แต่ว่าเรือเราน่าถึงเรือสุดป่าวะพี่โอเค
คือเจ็ตสกีออกมาครึ่งทางพี่เพิ่งออกมาตามหลังยังถึงก่อนอ่ะผมบอกเลย ว้า เสียงลั่นๆเลยอ่ะพี่เลิฟ
อืมเอาล่าสัตว์กันนะเกาะมันสงบสุขเว้ย
เอาส่วนมากพวกเจตสกีมันจะจอดนี่เหรอพี่
ไม่รู้ว่ะ
มันก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นโจรแบบไหนพี่
มันขึ้นได้อยู่
ไม่พี่มันมีนี่ฝั่งหนึ่งที่เบิกเรือพี่ชิป
อันนี้เราเข้ามาดูพื้นที่เบิกเรือกันนะ
เหมือนทำมาให้โจรนะ
เสียดายว่ะพี่ชิป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เออไม่ต้องเสียดายรอบหน้าก็มีแก้ตัวแค่นั้นมึงแก้
มึงตกรอบแล้วหรือยังไง
ตัวให้เขาเห็นก็พอ
ถูกครับ
มึงตกรอบแล้วหรือไง
ยังครับพี่เราลงก่อนไหมพี่ชิป
ทำไมอ่ะ
ทำไมบังจะยิงมึงเหรอ
พี่เราลงไปที่เบอร์วิ่งไปดูก่อนไง
ถาม
ไอชิปทำอะไรเมื่อกี้ มึงคิดว่าถ้าเป็นโจรมึงจะโจรจะไม่หนีวะ
เอ้ยเห็นละพี่เห็นละ มันจะยังอยู่เหรอวะพี่โจรอ่ะ
แล้วพ่อมึงไม่รับโทรศัพท์อะไอโจ
ตายเปล่าพี่ พี่เนี่ยถามประชาชนดิ
อ๋อเหรอโจรแต่งตัวยังไงอะอยาก
ไม่รู้ตายห่าไปแล้วคนที่บอกกูอะเงียบหายไปแล้ว
อ้าว แล้วไม่ได้ถ่ายรูปมาเลยนะ
เออเขาส่งข้อความให้กูเว้ยหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลย
พี่ถามคนล่าสัตว์ข้างในเนี่ย โตครับ
อ๋อเหรอครับเจอโจรบ้างไหม
ไม่เจอเลยนะครับพี่
กูก็ว่างั้นแหละจะเจอโจรได้ไงวะ
โดนลวง อันนี้โจรของจริง
ใครจะเป็นโจรให้มึงวะ ถูกปะล่ะ
เออว่ะพี่มันก็ถูก
แล้วเพื่อนพวกเราอยู่ไหนกันนะ
นั่นสิพี่
แล้วพวกเราอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะอ๋อ
อยู่ในเกาะเนี่ยไปดูดิ
ไม่เห็นมีใครเลยแล้วเจอได้ไงวะพี่
ถามคนก่อนไหมฮัลโหลครับ
ถามแล้วน้อง
เฮ้ยคาเมลอนเหรอวะให้ดู
อ๋อเพิ่งมา มีใครอยู่นานแล้วมั้งอะ
อะไรนะพี่โคตรเทาเลยเสื้อมึงหมองวะ
ข้างในเหรอ
เสื้อเศร้าเหรอ พี่หนวดเสื้อพี่เศร้าเหรอ
มันเป็นสียังไงอ่ะ
ไม่สีปกติ
คือโจรคือไม่เจอแล้ว มาเยอะปะไอ้ใครรู้บ้างว่ามาเยอะปะ
พี่จอนนะพี่
ตอนมันคุยตรงนู้นอยู่อะเรื่องแก๊งอะไรไอ้ กิฟฟินอะไรอยู่ เราวนดูในเกาะกันไหมวนดูยังอะไปวนดูหน่อย
แล้วพี่
ดูแล้วพี่
เยอะปะ
คนเยอะแต่ไม่มีโจรพี่ ถามคนฟาร์ม
โจรมันไหวตัวทันพี่
ถามคนฟาร์ม
ไหวตัวทัน
ไม่ถามคนฟาร์มคนฟาร์มบอกไม่มีโจรเลย
อ้าวคนฟาร์มบอกไม่มีโจรเลยเหรอ
เฮ้ยโจรเป็นโจร
ไม่มันบอกว่ามันแทงไปศพเดียวแล้วหายไปแล้ว
เฮ้ยเวอร์น่ะ
ไม่แล้วไม่ทำไมมันไอคนนั้นมันที่แจ้งมาเลยไม่ถ่ายรูปมาวะ
แทงศพเดียวแล้วไปเลยอะต้องการมา
โจรแม่งไม่กล้าปล้นไม่กล้ารวยนี่หว่าพี่ปล้นศพเดียวอ่ะ
ไม่หรอกพี่กลัวว่ามันกลัวโดนจับได้มากกว่า พี่คิดว่ามันกลัวโดนจับได้วะ
ไม่แต่ถ้ามีจังหวะส่งข้อความมาขนาดนั้นทำไม
ใครขึ้นรถพี่มาคนนึงเนี่ยเขาวนดูหน่อย
นั่นนี่ไม่มีจังหวะถ่ายรูปเหรอวะ
เออทำไมไม่ถ่ายรูปมาให้กูวะ
ไม่ถ่ายรูปแล้ว
วันนี้ใส่ชุดอะไร
พี่หลงพี่หลงไปกับ
วันนี้ใส่ชุดอะไร
พี่เฉินไหม
สีแดงสีแดงสีแดงไป
สีแดงสีแดง
ตกลง
ไม่ได้รถพี่อ่ะรถพี่อ่ะรถพี่เฉินอ่ะใช่
ตัวพี่บักพี่เฉินตัวพี่บักพี่ต้องไปคนเดียว
ถ้าผมขึ้นได้
โอเคโอเคโอเค
ผมดักที่เบิกเลยให้
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไรดักไว้ดักไว้ ดักไว้หน่อยไปโทนี่ ใครอ่ะ
ฮิโรชิไง
ฮิโรชิ
อ๋อฮิโรชิโอเคโอเคโอเคครับได้ครับได้ครับ โทนี่แล้ววันนี้เขาใส่ชุดอะไรกัน
สีแดงพี่สีแดง
ไม่สีแดงแต่ถ้ามีแก๊งก็ใส่แก๊งไง
มีแก๊งพี่
โอเคไม่ใจหนึ่งพี่อยากให้เช็คบัตรประชาชนด้วยถ้าเป็นไปได้นะ ยอมเหนื่อยหน่อยไหนๆมาแล้ว
เช็คเลยพี่
พี่เปิดรายชื่อไปด้วยนะ
ดูรายชื่อแป๊บนึงพี่โท
โชว์เปิดให้หน่อยก็ได้เปิดพี่หน่อย
ครับพี่ได้เปิดรับ
ฮัลโหล ดักทางออกไว้หน่อยดิ ถ้าใครออกเป็นเสื้อสีแดงตรวจรายชื่อเลยโอเคปะ
ครับ
แล้วไปไหนแล้วนะสีชมพูอะ
ไม่รู้พี่แต่น่าจะหาง่ายอยู่
ฟังเสียงเครื่องเขาดิ
เอ๊ะซ้ายป่ะพี่
โน่นขวาขวา
โอ้โหพี่ดูบัฟดิ เดือดจับ
แบบโหดจัดอะ
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงครับ
ครับ
ถ้าเจอโจรบอกนะรีบบอกนะผมจะได้มาช่วย
เบอร์777นะครับเบอร์777เบอร์777ใช่ครับ
ครับ
ไม่ให้ดูป้ายทะเบียนเอาให้ดูป้ายทะเบียนเอา
ดูป้ายทะเบียนดีกว่าครับแค่นั้นนะ
อย่างแรกเดี๋ยวก่อนจะส่งข้อความถ่ายรูปโจรมาหน่อยนะครับอยากรู้
โอ้โหได้ค่ะได้
ไอ้ที่สองก่อนโดนแทงก็ยังดีครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเจอโจรเจออะไรเป็นไปได้ถ่ายรูปแล้วบอกผมเลยนะเดี๋ยวผมเรียกมาช่วยโอเคปะ
โอเคครับพี่
จะได้ไม่โดนปล้นฟรี
ครับผม
ครับครับ
ไอ้โจมึงถามเสือดิ
<laughs> พี่น่าจะคุยกันยากไม่ได้คุยกันนานเอ้ยพี่หรือทำไมเราไม่แบบให้เงินรางวัลนำจับโจรวะพี่แล้ว
นี่คอยบอกเขาหน่อยเจอโจร
พี่เฉินเราก็ทำแบบว่าใครจับโจรได้ให้เงินรางวัลไหมล่ะคนมันจะได้แบบอยากจับ
น่าสนใจ แต่พี่กลัวกรณีที่
มันอาจจะแบบมาด้วยกันนะพี่อันนี้ว่ะ
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจับตัวได้เราจะให้หนักเลยเห็นปะ
โอเคพี่
อย่างนี้ก็ได้ครับใครจับโจรได้อะ ใครจับโจรได้เราจะให้เขาขึ้นเกาะฟรีวันหนึ่งแลกกันไปไม่ต้องเสียเงิน
โอเค ผมว่าแรงมาก
เป็นแล้วเดี๋ยวพี่ไปบอก
ทวิตเขาฆ่าใครกันด้วยวะ
สงสัยกลัวไม่รู้ว่าหาอยู่ไหมพี่โพสอัปเดตหน่อย
โหดจริง
เกิดจริงว่ะ แต่คาเมรอนอยู่นะ
แต่มันก็แปลกๆนะพี่จอดรถยืนอย่างเงี้ยไม่ออกไม่ตออกล่าอย่างเงี้ย จอดแล้วแบบบัฟอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดูเขาคงล่ามาแล้วแหละไม่เป็นไรหรอกรอดูกันไป
เตรียมก็ไม่เตรียมไม่รอดหรอกครับเชื่อผมเถอะเตรียมมาก็โดนหนักกว่าเดิมอีก ทำไมรู้สึกว่าทวิตนี้เป็นทวิตปลอมวะ
ทวิตไหนพี่
ไอ CMR อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่น่าจะทวิตจริงแต่เราเว้ยเราให้ออกมาเว้ย
ทวิตจริงแต่แบบปลอมเอาอะพี่
พี่ไม่น่าจะทวิตจริงป่ะไอ้ทวิตจริงนะ
ผมว่าไม่น่าใช่
คนพวกปลอมหมอปั่นเนาะ
เฮ้ยแล้วใครอ่ะพี่เฉิน ขอเบอร์น้องเฉินไว้หน่อยมันคือใครอ่ะ
อ้อนนะ
นี่ไงไอ้พอดีตอนนั้นพี่ไปต่างประเทศอีกประเทศหนึ่งมา แก๊งนี้มันคือแก๊งที่มันไอเนี่ยมันหาเรื่องพี่ตอนที่พี่ไปกับโทนี่แล้วก็เกียร์แล้วก็
อ้อนจริงนะพี่ถ้าพี่ไม่พูดถ้าพี่ไม่ขอผมบอกให้ว่าแม่งไม่ต้องรอดหรอก
ผมว่ามันต้องเป็นไอ้หัวโหลที่มันชอบมาเดินเตะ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 แน่เลยเวลาผม
น่าจะคนเดียวกับที่เองเจอกันมั้งเพราะว่าไอ้บางบอกพี่อยู่ว่ามันมาคนต้องตีนแต่ว่า
จริง
ใช่พี่
มึงอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะปล่อยไปก่อน
มาคนเดิมแหละคนเดิมที่เราเจอแหละจำได้
ช่วงนี้หมูแม่งเป็นอหิวาตายหมดมึงเลี้ยงขุนได้อ้วนก่อนแล้วแดกทีเดียว มึงขุนไปก่อนมึงขุนไปก่อน เหี้ยหมูแม่งเป็นโรคตายเยอะเหี้ยราคาแม่งขึ้นรอก่อน
เอ๊ะทวิตจริงมาแล้วอ่ะพี่
มะนาวมีความรู้เมื่อกี้ ที่เราจะจอดหาใครอ่ะ
เจโดอย่างบอสมึงเพิ่งเล่นทวิตเป็นกันเหรอวะไม่พี่คุยกับเจมส์ เจมส์พี่บอกเจมส์ว่าเจมส์ไม่บัฟขึ้นหน่อยอ่ะเจมส์บอกว่าดีแล้วครับบัฟอย่างนี้ผมเห็นแตกทุกแก๊ง
พี่น่าขับลงนะพี่เฉิน
ปลอมทวิตก่อน
ขับลงทวิต
ปลอมทวิตก่อนมึงรอก่อน
ขับลงก็เฮียแล้วพี่ปลอมเดี๋ยวพอ ปลอมแล้วก็พอ
ปลอมทวิตพอ
ขับลงก็รู้ดิเฮียใคร
โอ้ยเดือดเดือดเลยอะ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับโจ
ครับครับพี่
สวัสดีน้อง
ถ้าเจอโจรถ้าจับโจรได้หรือถ่ายรูปโจรมาเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไงถ้าเกิดพี่จับโจรได้พี่ให้ขึ้นเกาะฟรี1 วันนะช่วยไปถูกไปตามแล้วกันไม่เราจะได้ปลอดภัยด้วยครับเวลาฟาร์มจะไม่ต้องเสียเงินฟรีเสียเวลาฟรีด้วย
ได้ครับพี่
ได้ครับฝากด้วย
ครับ
ใครพิมพ์มาขอเลขกระเป๋ากูวะ
พี่บอกเขาด้วยนะว่าเสียภาษีอ่ะ
ใช่ น่าเป็นโลนั่นป่ะ โหแม่งโลหน้าทางชิบหาย
มันจะมาเดินโยกอ่ะพี่
จริง
พี่เฉินเอาเนียนๆนะ
พี่มีทวิตที่ตอบอยู่นะพี่ลบยัง
ลบทวิตด้วยนะพี่
ลบไปแล้ว
โอ้โห
ไอ้โจ๊กเดี๋ยวมึงพูดนะว่ามีอะไรติดต่อเราใครบ้างโจรเจอโจรอ่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ตามหาคนที่ให้มึงพูดเลยแหละ
โหลครับ คุณ
ค่ะ
ถ้าสมมติเจอโจรติดต่อเบอร์777หรือใครก็ได้ในดูไว้นะครับถ่ายรูปโจรมาด้วยเดี๋ยวแลกกับขึ้นเกาะฟรีวันหนึ่ง
ได้ครับ ครับ
ครับฝากบอกเพื่อนด้วย
ได้ค่ะ
ครับผมครับ
ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
พี่ชายผมถามว่าคุณชื่ออะไรครับ
อ้าว ไอโจ
พี่ผมนึกว่าพี่ถามเขาไง ไม่พี่แต่มันหนีเลยนะ คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ
อะไรครับ
ชื่อเมอาค่ะ
มีรายชื่อป่ะโจ
โชว์บัตรนะครับโชว์บัตรหน่อย เป็นหน้าที่
โอเคเจอกันครับ
พี่ พี่นะแก๊งหน้าแก๊งอุ้ยบึ้มเลยอะ โกงนากาซากิ
แปลกๆนะคะนี่
อะไรอะไร
ไม่ครับอันนี้ผมต้องถ่ายรูปเก็บไว้ไงเพื่อเช็คชื่อไปแล้วไง
อ๋อ อ๋อเช็คชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยพี่ทำไมงั้นน่ะพี่
น้อง จะได้จำได้ไงว่าเราเช็คชื่อใครไปบ้าง ถูกไหม ถูกไหมอ้าว แล้วเราจะจำได้ไงโจพี่ถามจริง ถูกไหมล่ะ
ผมจำได้ครับพี่
จำได้เหรอไม่บอกเดี๋ยวพี่ลบให้น้อง
ไงกูได้ครับพี่ โอเคครับพี่
เฮ้ยเจบอกว่ามันเอาเว้ย
เดี๋ยวพี่
บอกมันเอาแน่
พี่บอกแล้วน้องลบให้ละลบให้ละ มึงก็ไม่บอกเฮีย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดูเฮียแซมดิอยู่บนเกาะก็ไม่อยู่นะพี่ดูแม่งตอบ
อะไรนะเหมือนอยู่ด้วยกันอะ อ่ะ
คะ
ไอ้โจ
ไม่คะ
ไอ้โจ เอาเลยครับ ไอ้โจ ฮัลโหลครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ อีทหนึ่งครับตึกเอ อีทหนึ่งครับอีทหนึ่งตึกเอ โอเคครับ ไอ้โจไปไหนอะน้อง ไอ้โจ ไอ้โจน้อง
ครับพี่
เวลาเนี่ยเวลาไปเนี่ย
เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงครับพี่มือแบบ
ทำงานแบบเนี่ย
ว่ามันจะ airdrop นะเอ้ยพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงกดเยี่ยว
ทำงาน ไอ้โจไม่ทำงานเลยน้อง
มาแล้วพี่ พี่โดไม่เอา พี่โดขอเรารีบไปหาพี่เฉินดีกว่า
แต่เราไม่บอกยังไม่บอกคนอื่นเลยนะเว้ยน้อง เราบอกคนเดียว
เดี๋ยวเขากระจายข่าวพี่เขากระจายเอา
เดี๋ยวบอกให้กระจายข่าวคนนึงกัน
โอเคพี่โอเคโอเค
ผู้ชาย
โอเคโอเคครับพี่
เดี๋ยวเราเจอผู้ชายละเจอแดงด้วย
คุณครับ
ค่ะ
ถ้าตรวจว่า
เช็คบัตรเช็คบัตร
อ๋อ
อ๋อโดนเช็คแล้วค่ะ
สุดยอด
ใครเช็คครับ
บอกเลยนะครับเดี๋ยวให้
ใครเช็คไป
ถ้าจับได้
ได้ค่ะ
ใครเช็คไปครับเนี่ย ใครเช็คไปครับ
อ๋อ ไม่รู้อะค่ะมากันสี่คน
ไอโจไปไม่ชัวร์
สะกดชื่อครับสะกดชื่อบัตรประชาชน
TAOHU ค่ะเต้าหู้
ไอ้จะรู้ได้ว่าเป็นของจริงไอโจ
เดี๋ยว
ถูกไหม
ดีค่ะ
เออถูกไหมถูกไหมโอเคครับ
ทีอะไรนะครับทีอะไรนะ
TAOHU ค่ะ
คุกเข่าก่อนนะครับคุกเข่าก่อนเดี๋ยวผมลงไปคุกเข่า
ท่าไหนอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องไอโจเฮ้ยไอโจไม่ต้อง
นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 
ครับโอ้ยเอาครับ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 ไม่เอาพี่
เออกลับมากลับมากลับมา ไม่เป็นไรเนี่ยน้อง
ไม่เป็นไรครับปกติดี
ทำงานไหวปะเนี่ย
ไหวพี่ไหว
อุ้ย ไอโจ อะไรพี่ไหนอ่ะ
ครับ
กำลังจะกลับแล้วมันเคลียร์หมดแล้ว
ไปกลับด้วย
พี่
เออพี่บักลงชายโทนี่
พี่
ขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วมันหล่นมันขึ้นเรือไม่ได้เลยเออ
เจนนเอาโจ
แค่ฟาร์มครับไปเลยครับ
ไอ้โจมเว้ย
พี่คนนี้เราเช็คผมเช็คกับตอนมาร์กอ่ะไอ้นี่
กับใคร
มา
มึงมาพี่
มาไอ้แซมพี่มาไอ้แซม
มึงโกหก
พี่ต้องมีคนเอารถชนปะเนี่ย
ไม่ต้องน้องมึงเดินดันเนาะ
ตายปะเนี่ย
สไลด์ดิสไลด์ โอ้ไอ้โจ
คุณ
เดี๋ยวผมรถไปชนให้ไหม
ครับครับโอเคโอเคครับ ผมว่าผมก็สไลด์นะพี่เลิฟ เอา
เอาตัวหน้าไปเลย
นี่คือไปครับพี่
ไม่ค่อยรู้เลยนะเรือใคร ขาวมากเชียว
แสงสวย
อะไรอะ
ไปขึ้นเรือโทนี่ไปไปขึ้นเรือโทนี่ไป น้องเขาอ่ะซันไปขึ้นเรือโทนี่ไป
มาวันนี้มา
ไปเลยพี่มันบักว่ะขึ้นไม่ได้
พี่จะเขาต้องเก็บเรือถึงจะไอ้นี่ได้
ไม่ได้ตัวเขาบัก เดี๋ยวนี้มันนั่งได้กี่คนห้าป่ะหรือสี่
สี่ครับพี่
มาขนาดนี้จำทางไม่ได้
ตรงยาวเลยพี่ตรงยาวถึงท่าพอดีเลย
พี่มาละ
นั่งเร็วสัตว์นะเรือนี้
จริงพี่
เร็วจัดอะ
เร็วสะใจอ่ะ
เออแป๊บเดียวเลยอะ เลย
เดี๋ยวนี้เลยพี่
ก็ที เร็วไปหน่อยนะ
อย่างนี้ล่าสัตว์แป๊บเดียวอะเรือกี่โลอะพี่
ไม่รู้ว่ะ
สัก100 โลนะเรือแบบเนี้ย
60 20มั้ง